ครับ สวัสดีกันนะครับ อยู่ผม artemis nine one one ครับ เดี๋ยว อ๋อ ตกใจ อ้าว อะไรวะเนี่ย มาถึงก็มีปัญหาเลยครับ <laughs> แป๊บหนึ่งนะ อืม เล่นกันอยู่เหรอ เดี๋ยว อ้าวเขาเล่นกันไปแล้ว เอ่อ ตอนนี้ก็มีกิวเรียบร้อยนะครับ ก็อยู่กิวรีเซนต์ก็อยู่กิวฝรั่ง เนี่ยอินโดเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า เล่นโหมดใหม่ดีกว่าครับ จะได้รวดเร็ว โหมด Battle Royale สิบนาที มาถึงได้เลยเนี่ย ตอนนี้เกมโหมดนี้จะสุ่มตัวนะครับ นี่ตัวอะไรบ้างเนี่ย Black Fighter สายแอดต้องสายตีไวเหรอ อืม สายคิตตันเหรอ อ่าเริ่มมาแล้วครับ โหมดนี้ก็ให้เงินมามาสองพันเริ่มแรกนะครับ เราซื้อเกาะก่อน ไปแล้ววิ่ง ท่าอะไรวะนะลืม โอเค นี่ท่าแทง ไปยันละครึ่งแล้วกัน เอาเอามาถึงโดนตายฮะ โอ้ย มาถึงก็โดนเลย เจ็ดร้อย ต้องหาสายฟาร์มไวๆนิดนึง พันเจนการ เพราะเกมมันจะเริ่มรวดเร็วมากครับ เกือบตายครับ อืมเราเลื่อนฮิว เขาได้ผลบารมีเลยฮะยืน โอ้โหโคตรบาง นั่นก็ damage กันแรงเกิน อ๋อ อ๋อ skill วืด วิ่งอย่างอืด โคตรจะอืด อืม เลือดน้อยกันเหลือเกิน แต่ละคน ติดตันนั่นไง แม่งลาดกู อะไรดีที่มันกันกัน ต้อง damage ด้วยนี่หว่า มันสายอะไรอ่ะ อันหนึ่งนะ ครับ แบงกาลีไปเลย สาย weapon โอเค ส่งเหลือพันเก้า พันหนึ่งห้าสิบรอ เพราะมันเงินมันขึ้นไวครับ โอเคบายโก โกกันก่อน กันก่อน แม่งถึกเกินตัวนั้น อ้าวลืมดูเลือด เรียบร้อยครับ เกมนี้มันบอก จี จี ได้เลยครับว่าเป็นยังไง อุ้ยออกมาก่อนออกมาออกมาก่อน รอดักซุ่มเราอยู่ ระวังระวัง ระวัง เรียบร้อยนะเนี่ย หนีก่อนครับไม่ไหวครับ ไม่ไหวอันหนีไม่ไหว คีเอาแต่คีมา ออกดีเฟนส์มาออกเลือดมา โอเค ทันนะทันนะ วิ่งไปแก๊ง ไปไปไปบุกบุกบุก ไปไปไป ไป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  อ้าวไอ้นี่ฮะอ่าวอนวอนวอน วอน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  โอ้ยตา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 ย เกือบเกือบ ขอหนีนะเออ แอบกัน แอบหิวเลือด โอ้ย ถอยมาถอยมาถอยมา ระวังระวังระวังใจเย็นเพื่อน เพื่อนมันก็ต่างชาติมันก็หัวร้อนกันเหลือเกิน คนไทยหัวร้อนกว่าครับ อยู่ห่างไอ้เหี้ยนี่ก่อน เฮ้อ เรียบร้อย ไปเลยเพื่อนหนีให้ไวหนีให้ไว ห้าพันละ ได้หกร้อยก่อน เอาของที่เก็บเต็ม อืม เก้า แปด เจ็ด โหไม่ทันว่ะ <laughs> โอ้ให้สองดาวพอแมตช์นี้ กดไลค์เขาหน่อย เล่นได้ดีครับ เกี่ยวเน็ตนะกระตุกเมื่อกี้ แพ้อ้างเน็ตไปเรื่อย แต่มันจะเพิ่มน้อยครับชนะก็ได้แค่สิบเองอะไรเงี้ย เน็ต สำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงนี้กันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย